โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันในข้อที่ 57-75 สำหรับ 101 นะครับ ใน 1101 เนี่ยก็คือข้อ นี้ก็เป็นโจทย์ข้อใหญ่สำหรับการทำงบทดลองเพื่อ ทำกระดาษทำการเพื่อปิดบัญชี ในการทำกระดาษทำการเพื่อปิดบัญชีนี้ก็คือ เราจะปรับปรุงรายการต่างๆ ก็คือวัสดุใช้ไป การตั้งค่าเผื่อนี่สงสัยจะศูนย์การคิดค่าเสื่อมราคา การปรับปรุงรายการประเภทค้างรับค้างจ่ายให้เสร็จ นะครับ ก่อนที่จะออกเป็นงบกำไรขาดทุนและงบดุล ทีนี้ ในโจทย์ข้อนี้สังเกตดูก็คือจะมี ในงบทดลองเนี่ยมีรายการซื้อ นะครับ มีรายการซื้อ มีรายการค่าขนส่งเข้า นั่นหมายความว่า สินค้าคงเหลือที่เราเห็นอยู่ในตัวงบตัวนี้คือสินค้าคงเหลือณวันต้นงวดนะครับ เป็นสินค้าณวันต้นงวด โจทย์เขาบอกมาแล้วว่าสินค้าต้นงวด เนื่องจากเป็นการบันทึกแบบ periodic การบันทึก periodic ก็คือ เราจะบันทึก รับรู้ตอนต้นงวดครั้งหนึ่ง ส่วนที่เหลือในระหว่างงวดเนี่ยเราจะใช้บัญชี ซื้อ ในการบันทึกสินค้า ดังนั้นณวันปลายงวดจึงต้องมาทำการบันทึก รับสินค้า ปลายงวดครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมคือ ให้รายการวัสดุใช้ไปนะครับ รายการค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า ค่าเสื่อมราคานะครับ แล้วก็มีเรื่องดอกเบี้ยค้างจ่าย ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า ประมาณการเผื่อหนี้ สงสัยจะศูนย์ แล้วก็สินค้าคงเหลือปลายงวดโอเคครับอันนี้ก็เพียงพอสำหรับการที่เราจะทำงบนะครับ ข้อ 57 ถามว่ารายการที่ 1 นะครับ วัสดุ สำนักงานรายการที่ 1 รายการที่ 1 นะครับ คำถามถามว่า รายการปรับปรุงข้างต้นนี้ให้บันทึกรายการในสมุด รายวันทั่วไปนะ31 ธันวาคม รายการที่ 1 นะครับ คือ วัสดุคงเหลือ 450 วัสดุคงเหลือ 450 นี่ให้เรามาดูก่อนว่าในบัญชีวัสดุนะครับ ในบัญชีวัสดุเนี่ย เรามียอดใน Trial Balance อยู่ 2,000 นะครับ เขาบอกว่า คงเหลืออยู่เพียง 450 นั่นหมายความว่า รายการนี้เมื่อเรานำมาแสดง ในตัว งบดุลแล้วเนี่ยเขาจะต้องเหลือเท่ากับ เท่าไหร่ครับ จะต้องเหลือเท่ากับ 450 นะครับ อันนี้คือ เรามองคร่าวๆก่อน คือหมายความว่าเขาต้องมาเหลืออยู่ 450 นั่นหมายความว่า จะต้องถูกตัดออกทางด้านตรงนี้ นี่คือรายการadjust นะครับ ดังนั้นจะต้องเอาออกไป 1,550 นะครับ ทางด้านเครดิต ทีนี้เอาออกไปเราจะเอาไปไหนล่ะ เราปรับปรุงรายการที่1นะครับด้วยการเครดิตวัสดุ ออกไป 1,550 นะครับเพื่อให้รายการสินทรัพย์ใน งบดุลเหลือ450ดังนั้น นั่นหมายความว่าเราจะต้องมาเดบิตเข้าบัญชี อีกบัญชีหนึ่งคือบัญชีประเภทค่าใช้จ่ายนะครับ นั่นคือ ในตัวนี้เองจะมาถูกปรากฏอยู่ใน งบกำไรขาดทุน income statement ด้วยยอด 1,550 เป็นค่าใช้จ่าย ประจำงวดนะครับส่วนวัสดุจะถูกตัดออกไปเหลือ450เป็นรายการสินทรัพย์ปรากฏอยู่ในตัวงบดุลนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ เราก็จะตอบ ด้วยคำตอบข้อ3ก็คือ เดบิตวัสดุใช้ไป 1,550 แล้วก็เครดิตรายการวัสดุคงเหลือ 1,550 นะครับ ใช้คำตอบข้อ3นะครับจากนั้นรายการที่2คือถามว่าเรื่องของค่าเช่า ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า1ปีตั้งแต่1มิถุนายนนะครับใน ปีที่ผ่านมานะครับในปีที่ผ่านมาไทม์ไลน์ของเขาก็คือ อันนี้คือ1มิถุนายน1มิถุนายนจนถึง31ธันวาคมนะครับ6 7 8 9 10 11 12คือเท่ากับ7เดือนนะครับ ตรงนี้7เดือนตรงนี้5เดือนนะครับ เรามีการจ่ายค่าเช่า นะครับ จ่ายล่วงหน้า1ปีตั้งแต่1มิยอถึง30ในบัญชีค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าในส่วนของสินทรัพย์ ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าในส่วนของสินทรัพย์ปรากฏยอดอยู่ 9,000 นะครับ รายการค่าเช่า ล่วงหน้าปรากฏยอดอยู่ 9,000 เป็นรายการสินทรัพย์นะครับรายการสินทรัพย์หมุนเวียนค่าเช่าล่วงหน้าก็คือเราจ่ายเงินไป ยังไม่ได้ใช้บริการนะครับเป็นรายการสินทรัพย์ปรากฏอยู่ 9,000 ทีนี้ 9,000 นี่คือสำหรับ 12 เดือนถูกไหมครับ ดังนั้นเราจึงต้องเอามาคิด เป็น ค่าใช้จ่ายของงวดนี้ 7 เดือนก็คือ 9,000 คูณ 7 หาร 12 เท่ากับ 5,250 นะครับ 5,250 เป็นค่าใช้จ่ายในปีปัจจุบันส่วนที่เหลืออีก เท่ากับว่าอีก 3,750 แสดงเป็นรายการสินทรัพย์ปรากฏไปปีหน้าดังนั้นปีนี้ เราต้องตัดเอาส่วน ตรงนี้ ออกเป็นค่าใช้จ่ายในงวดด้วยการเครดิตออกนะครับ รายการที่2ก็คือเครดิต ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าออก 5,250 เพื่อให้ปรากฏยอดเป็นรายการสินทรัพย์ในปีถัดไป 3,750 ทีนี้ เรา เครดิตแล้วเราจะเดบิตอะไรนะครับ รายการนี้เราก็จะเดบิตบัญชีค่าเช่า จ่าย 5,250 เพื่อให้ไปปรากฏเป็น รายการค่าใช้จ่ายประจำงวดใน รายการงบ แสดง ผลการดำเนินงานนะครับใน งบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับ ดังนั้น รายการนี้เราจะเดบิตค่าเช่าจ่ายเครดิตค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าด้วยยอด 5,250 นะครับก็คือ คำตอบข้อที่2จากนั้นรายการที่3ค่าเสื่อมราคาโอเคยังไม่ได้ถามเขาถามว่ารายการที่4รายการที่4ก็คือเครื่องตกแต่งสำนักงานนะครับ เครื่องตกแต่งสำนักงานอุปกรณ์สำนักงานมียอดปรากฏอยู่ 60,000 นะฮะ ตัวเลขไม่ชัดอ๋อ50,000นะครับ อุปกรณ์สำนักงานปรากฏยอดอยู่ 50,000 บาทเนี่ย นะครับ อุปกรณ์สำนักงาน 50,000 บาทคิดค่าเสื่อม 10% ต่อปีก็คิดค่าเสื่อมที่ 5,000 บาทนะครับต่อปี เอา 10% หาร คิดค่าเสื่อม เครื่องตกแต่งสำนักงานปรากฏยอดอยู่ 75,000 บาท นะครับ 75,000 เครื่องตกแต่งสำนักงานปรากฏยอดอยู่ 75,000 คิดที่ 5% ต่อปีนะครับ 75,000 คิดที่ 5% นะครับ 5% ก็เท่ากับ คิดค่าเสื่อมราคาที่ปีละ 3,750 ดังนั้นเราก็เดบิตบัญชีค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงานแล้วก็เครดิตบัญชี ค่าเสื่อม ราคาสะสมนะครับ 3,750 สำหรับตัว เครื่องใช้สำนักงานนะครับ ถัดมา รายการที่5รายการที่5คือดอกเบี้ยค้างจ่าย250ในรายการ ในงบทดลองปรากฏรายการดอกเบี้ยจ่ายนะครับ มีรายการดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายปรากฏอยู่ใน งบทดลอง 3,250 นะครับ เขาบอกว่า ปลายปี วันที่รายการที่5มีรายการค้างจ่ายอยู่อีก250นะครับ การที่มีรายการค้างจ่ายเนี่ยเราจะปรับปรุงด้วยการถ้าหากดูในกระดาษทำการนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะปรับปรุงด้วยการ เดบิตดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้น นี่คือรายการที่5นะครับ250เดบิตดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นตัวค่าใช้จ่ายทางการเงินนะครับ250แล้วก็ เครดิตบัญชี ดอกเบี้ยค้างจ่าย แสดงเป็น รายการหนี้สินอีก250นะครับดังนั้นอันนี้ก็คือใช้คำตอบตัวเลือกข้อที่2ในข้อ61รายการที่6รายการที่6ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า1ปี1กรกฎาคม เป็นต้นมาก็คือ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้ามียอดเท่ากับ ตัวเลขไม่ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 30,000 บาทนะครับค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 30,000 ค่าเบี้ยประกัน ล่วงหน้า นะครับปรากฏยอดอยู่ 30,000 บาท ครับ ปรากฏยอดอยู่ 30,000 ทางด้าน เดบิตนั่นหมายความว่าในวันที่มีการจ่ายเงินตัวนี้เราเดบิตค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า นะครับวันที่1กรกฎาคมปี ปัจจุบันคือปี61เราจ่ายค่าเบี้ยประกันสำหรับ1ปีนะครับโดยการเดบิตค่าเบี้ย จ่ายล่วงหน้า 30,000 เครดิตบัญชีเงินสดนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ ในวันที่1กรกฎาคมถึง เบี้ยประกันตัวนี้จะไปสิ้นสุดในมิถุนายนปีถัดไปก็คือปี62นั่นเองครับดังนั้น 30,000 นี่คือการจ่ายสำหรับเดือน7ปีปัจจุบันจนถึงเดือน6ปีถัดไปก็คือ ปีละ 15,000 บาท ดังนั้นเราจะรับรู้เขาเป็นตัวค่าใช้จ่ายประจำงวดเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวก็คือ ที่6เดือน ดังนั้น เราจึงนำตัว 30,000 นี้หักออกนะครับ หักออก ส่วนที่ใช้ไป 15,000 ด้วยการ เครดิตนะครับอันนี้เป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6เมื่อเรา เครดิตค่าเบี้ยจ่ายล่วงหน้าซึ่งเป็นรายการสินทรัพย์ออกไป 15,000 เราก็จะไปเดบิตเข้า บัญชีค่าเบี้ยประกันนะครับ ค่าเบี้ยประกันจ่าย 15,000 เป็นค่าใช้จ่ายประจำปีซึ่งเราจะยกไปที่บัญชี กำไรขาดทุน ส่วนค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 30,000 หักออก 15,000 จะไปปรากฏ 15,000 ในตัวงบดุลนะครับ นะพอเราปรับปรุงเสร็จแล้วเขาจะไปปรากฏตามรายการของเขานะครับ โอเครายการที่7รายการที่7เขาถามว่า ประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 5% ของยอดลูกหนี้ นะ หนี้สงสัยจะสูญ 5% ของยอดลูกหนี้ นะครับ ใน งบการเงินเราปรากฏรายการลูกหนี้นะครับบัญชีลูกหนี้ ปรากฏอยู่ 6,900 นะครับ 6,900 นะครับ ไม่มีรายการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเดิม ยกยอดมานั่นหมายความว่า เรา คิดที่ 6,900 คูณ 5% นะครับ ก็คือ เราคิดที่345 บาทนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากเกิดเรามีค่าเผื่อเดิมปรากฏอยู่ในบัญชีเราก็ต้องนำค่าเผื่อตัวนั้นมา ปรับปรุงด้วย ทีนี้ในกรณีนี้ไม่มีค่าเผื่อนี่สงสัยจะศูนย์เดิมค้างอยู่ในบัญชีนั่นนะครับดังนั้นเราจึง บันทึกได้ด้วยการเดบิตบัญชีหนี้สงสัยจะสูญ345 บาทแล้วก็เครดิต ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ นะครับ345 บาทนะครับคือใช้ตัวเลือกข้อที่4จากนั้นเขาถามว่ากิจการมียอดขายสุทธิเท่าไหร่ ยอดขายสุทธิก็คือ ยอดขาย หักด้วยยอดรับคืนหักด้วยยอดของรายการส่วนลดนะครับ ขายหักรับคืนหักส่วนลด ในข้อนี้เราไม่มีการปรับปรุงเกี่ยวกับการรับคืนไม่มีการปรับปรุงเกี่ยวกับส่วนลดดังนั้นเราใช้ยอดขายใน งบทดลองเลยก็คือ 1,100,000 นะครับ 1,100,000 เป็นตัวตั้ง นะครับรายการรับคืนที่ปรากฏอยู่ ก็คือปรากฏอยู่ 10,000 บาทเอา 10,000 นั้นมาหักออกจากนั้นรายการส่วนลดจ่าย ส่วนลดจ่ายไม่มีนะครับดังนั้น รายการขายสุทธิจึงเท่ากับ 1,090,000 บาทนะครับ ทีนี้เขาถามว่าบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวด จะปรากฏในลักษณะใดนะครับเนื่องจากอันนี้เป็น periodic โอเค นะครับ ใน periodic นี้จะไม่มีรายการ ต้นทุนขายนะครับ โอเค ครับ ปกติแล้วตัวใน รายการสินค้าคงเหลือเนี่ย นะครับใน Trial Balance เนี่ย ตัวสินค้าต้นงวดนะครับ สินค้าที่ปรากฏอยู่จะเป็นสินค้าต้นงวดเสมอนะครับ จะปรากฏยอดมาทางด้านเดบิตนะครับตรงนี้ ในข้อนี้ก็คือเขาให้มาก็คือต้นงวด 125,000 นะครับณวันปลายปีเราจะต้องบันทึกสินค้าปลายงวดนะครับ สินค้าปลายงวดเราจะใช้ช่องเดียวกันก็ได้นะแต่ตัวนี้สินค้าปลายงวดนี้จะไปปรากฏอยู่ในงบดุลเป็น ตัวสินทรัพย์ สินค้าปลายงวดข้อนี้เขาบอกว่าตรวจนับและตีราคาได้ 260,000 นะครับ สินค้าปลายงวดเราจะไปบันทึกเดบิตในตัวงบดุล นะครับสังเกตดูนะครับตัวนี้ดังนั้นคือในตัว นี้จะถูกส่งมาที่งบกำไรขาดทุนนะครับ 125,000 เพื่อแสดงเป็นอะไรครับเป็นรายการปรับปรุงตัวต้นทุนขายนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราเอาสินค้าของจากปลายงวดที่เราบันทึกให้อยู่ในเดบิต การที่เราจะบันทึกเดบิตในงบดุลได้เราก็ต้องบันทึกเครดิตด้วยนะฮะ ก็คือเครดิต ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ดังนั้นสินค้าปลายงวดก็จะมาปรากฏในช่องเครดิต งบกำไรขาดทุนและปรากฏอยู่ในช่องเดบิตในงบดุลนะฮะ การปรากฏอยู่ในช่องเครดิตในงบกำไรขาดทุนตรงนี้ก็คือเป็นการปรับปรุงต้นทุนขายนั่นเองสังเกตดูนะฮะเพราะว่า ในรายการต่างๆเหล่านี้จะมีรายการ ซื้อปรากฏอยู่ ทางด้านเดบิตเมื่อเราเอารายการซื้อส่งเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ยในงบกำไรขาดทุนแล้วเนี่ย รายการสินค้าต้นงวด บวกด้วยซื้อหักปลายงวด คือ รายการต้นทุนขายนั่นเอง นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือรายการที่ออกไปสู่งบดุลนะครับ เรา ดูการใช้กระดาษทำการนะฮะเมื่อเรา เซตรายการแล้วเนี่ย รายการซื้อซึ่งเป็นรายการทางด้านเดบิตในงบทดลองจะไปปรากฏอยู่ในตัว งบกำไรขาดทุนจากนั้นถูกปรับปรุงด้วยรายการสินค้า ต้นงวดบวกสินค้าต้นงวดหักออกด้วยปลายงวดก็จะเป็นต้นทุนขาย นะครับในลักษณะนี้ดังนั้นเมื่อโจทย์ถามว่า บัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดจะปรากฏในกระดาษทำการในลักษณะใดก็คือเราจะ นำไป เดบิตในช่องงบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับ เดบิตในช่องงบกำไรขาดทุน จากนั้น แล้วทีนี้สินค้าปลายงวดล่ะจะปรากฏยังไง สินค้าปลายงวดก็จะไปปรากฏด้วยการเดบิตในงบดุลแล้วก็เครดิตในงบกำไรขาดทุนนะครับ เดบิต ใช้คำตอบข้อ3นะครับเดบิตในช่องงบแสดงฐานะการเงินแล้วก็เครดิตในช่องงบกำไรขาดทุน จากนั้นข้อ 68 ถึง 75 ให้ใช้ตัวเลขในการตอบคำถามเขาถามว่า ยอดซื้อสุทธิ ยอดซื้อสุทธิคือ <coughs> ซื้อสุทธินะครับ จะหมายถึงรายการซื้อ นะครับ ก็คือทั้งซื้อสดซื้อเชื่อมบวกด้วยค่า ขนส่งเข้า นะครับจากนั้นเราจะหักออกด้วยรายการ ส่งคืน หักออกด้วยรายการ ส่วนลดรับ อย่าลืมนะครับส่วนลดรับก็คือส่วนลดเงินสดนั่นเองนะครับ ส่วนลดเงินสดที่ทางผู้ขายลดให้เรานะครับ ในข้อนี้ นะครับ ในตัวงบทดลองที่ให้มารายการซื้อคือ 762,500 ไม่มีการปรับปรุงก็โอเคนะครับค่าขนส่งเข้า 2,500 รายการส่งคืนสินค้า 5,500 แล้วก็รายการส่วนลดรับไม่ปรากฏก็คือจะมีอยู่3รายการนะครับ ก็คือ 762,500 บวก 2,500 ค่าขนส่งแล้วก็หักส่งคืน 5,500 ได้ยอดสุทธิเป็น 759,500 ใช้ตัวเลือกข้อที่ 4 โอเคครับ จากนั้นต้นทุนขายนะครับ ต้นทุนขายอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เราได้ซื้อสุทธิเท่ากับ 759,500 นะครับ เขาถามถัดมาว่าต้นทุนขายคือเท่าไหร่ต้นทุนขายก็คืออย่างที่บอกไว้ว่านี่นะครับ ซื้อสุทธิ 759,500 นะครับดังนั้นเราเอา 759,500 เป็นตัวตั้งนะครับ 700,000 บวกด้วยรายการซื้อสุทธิคือ รายการซื้อสุทธิบวกรายการสินค้าต้นงวดนะครับ ซื้อสุทธิบวกสินค้าต้นงวดคือสินค้าที่มีเพื่อขายจากนั้นหักออกด้วยรายการสินค้าปลายงวด นะครับ ได้ยอดเท่ากับ 624,500 นะครับ นี่ก็คือ 624,000 โอ้โอ้นะ 624,500 ต้นทุนขายนะครับ ต้นงวดบวกซื้อสุทธิ ได้เป็นสินค้าที่มีเพื่อขายหักสินค้าปลายงวดได้ต้นทุนขายนะครับ ในช่อง งบ กำไรขาดทุน ถ้าหากเป็นกระดาษทำการ10ช่องเราก็จะแบ่งออกมาอีก2ช่องเป็นต้นทุนขายเพื่อคำนวณตรงส่วนนี้นะครับแต่ถ้าหากเป็น8ช่องเราก็ ใช้ รวมกันเลยระหว่างตัวต้นทุนกับค่าใช้จ่าย นะครับ ถัดมาถามว่ากำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นก็คือรายการขายสุทธิที่เราหาไปเมื่อสักครู่นี้ใน ข้อที่63ขายสุทธิคือ 1,090,000 นะครับ 1,090,000 หักด้วยต้นทุนคือ 624,500 ก็คือ กำไรขั้นต้น นะครับกำไรขั้นต้น ใช้ตัวเลือกข้อที่1นะครับกำไรขั้นต้น ไม่ใช่ครับกำไรขั้นต้นคือ 465500 นะครับ ขายสุทธิ 1,090,000 หักด้วยต้นทุนขาย 624,500 ได้เท่ากับ 465,500 ใช้ตัวเลือกข้อที่2นะครับ จากนั้น ถามว่าค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าจะแสดงฐานะการเงินเท่าไหร่ เบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าเมื่อสักครู่นี้เราทำเอาไว้ นะครับ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าเราทำไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือเท่ากับครึ่งปี 15,000 ใช้ตัวเลือกข้อที่3มูลค่าลูกหนี้สุทธิ ลูกหนี้สุทธิเราจะหมายความถึงตัวลูกหนี้การค้านะครับหักออกด้วย ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เมื่อสักครู่มี 6,900 หักออกไป 5% ก็จะเหลือสุทธิเท่ากับ 6,555 ใช้ตัวเลือกข้อที่ 5 นะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าเรา ครบหมดแล้วสำหรับโจทย์ชุดนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวถัดไปเราก็จะไปเริ่มทำกันต่อใน 1102 นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ